สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
สวัสดีครับ
ับ เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำนาว
มา
มีเสียงเพลงขับขาน เบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง
เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้งนี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา
เป็นเสียงเพลงบอกรัก
ขอบคุณครับ
เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง
ใส่ไงล่ะทีนี้
ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล
เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน
จับมือได้
ลา
ลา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 
นะแม่แต่อย่าถอดแหวนกันนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพลังน้ำใจมากครับผม
มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ห้อยใช่ไหม
เชื่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใครเขาขูดก้อนหินขูดต้นไม้ขูดดิน
ว่า
หาเลขก็ทำไป จะทาแป้งข้างอกตามสบายเรามีเคล็ดเลขเด็ดแบบง่ายๆลูกทุ่งให้เลขท้ายจะได้ไปซื้อกัน
ว่า วันหวยออกลืมตาตั้งนะโมสามคราพัดหน้าสบายใจ พอใครเปิดเพลงดังก็ฟังไว้ ตีให้แม่นแล้วแทงได้เลขท้ายกลับหน้ากลับหลังไว้เป็นไงง่ายไหมคุณ
ใครร้องได้ช่วยกันนะดังเร็ว เลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขท้ายเลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขท้าย
มา
ติงนางเลขหนึ่งโอเคอย่างปูนาคาเกโบรักสีดำ
สุดยอด
ปีแปดแปดดีไหมให้มันย้ำรองเท้าหน้าห้องมองเบอร์อย่าพึ่งคำทางเลขตองซ้ำๆเพลงกระทงลงทาง
เลงมากัดจัดไปเลขหกเพราะตกใจแทงไว้ก็ต้องตามตะกแตนดวงโยเลขสี่อภิพลามผู้สาวคันเลาะให้เหมาะต้องเลขสามจะเพลงในเชิญถามที่ความได้ทุกเพลง
มา แจมแจแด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 
มา
แจแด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 
มา
แจแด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  แจมแจแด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 มาแจแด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 แจแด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 
ว่าไงจ๊ะ
ด้านขวาขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก
ยาวกันไปฮะช็อต
ครับ
feel ครับผม
ขอบคุณครับครับ
ขอเสียงคนรักไรอันซันฟอร์มหน่อยได้ไหม เสียงให้กับลูกทุ่งสแควร์ได้ไหม
เกิดอาการอยากจะเปรี้ยวเที่ยวงานวัดคืนนี้มันต้องจัดต้องจัดไปขึ้นชิงช้าสวรรค์รถแต่ทั้งทั้งเครื่องไฟหนังกลางแปลงจอใหญ่ใครเขาก็ไปกันมา
เราลองไปชวนนวลนาง รีบโทรหานุ่งแฟนแม่เนิ่นแน่นโดยทันทีแต่เธอว่าคืนนี้สิเธอไม่ว่างอ้างธุระไม่เป็นไรเราก็ไปเที่ยวพลางๆเห็นไม่ว่าอยู่ไม่ห่างน้องคงคู่กับใคร
มา ช็อต feel ตรงกลางดวงใจ ช็อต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 มันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อตจากนี้ก็ถึงกับช็อตมันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อตไม่อยากรู้ไปถูน้ำใจแย่
ไม่อยากเห็นปิดตาเอาไว้
ไม่อยากพูดเพราะมันเจ็บหัวใจ ปิดปากเงียบไว้ทั้งที่ใจรุ่มร้อน
ไม่ฟังไม่มองไม่กล่าวไม่อยากรู้เรื่องราวและที่มาหลอกลอนช้ำใจอยากกลับบ้านนอนปิดประตูลงกลอนร้องไห้
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช็อต feel ช็อต feel ช็อตช็อต feel ช็อต feel ช็อตช็อต feel ช็อต feel ช็อตกันไป ช็อต feel ช็อต feel ช็อตช็อ
ฟิวช็อตฟิวช็อตช็อตฟิวช็อตฟิวช็อตขึ้นไป ใครไปดูคอนเสิร์ตเมื่อวานบ้างยกมือหน่อยได้ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ร้อนกันไหมครับ ร้อนกันไหม เอาไปสองคำฮะ อดทน
เขาก็ร้องเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกัน
ครับ
ด้วยรักล้วนๆออกมา
ครับ
ครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อันนั้นวันนี้ครับพวกเราขอบคุณลูกทุ่งสแควร์มากครับที่เราวันนี้มาร่วมยินดีนะครับกับวันครบรอบนะครับขอบคุณแฟนๆทุกศิลปินและของไรอันซันฟอร์มด้วยครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ชื่นใจมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งมาลัยน้ำใจที่มอบกับเราสามคนด้วย อันนะฮะอย่าหาเวลาช้าแล้วขอเวลาอีกสักเสี้ยววินาทีครับรางวัลแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ศิลปินท่านต่อไปครับ
ครับผมต้องบอกว่าเอ่ยชื่อมานี่ทุกคนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่แล้ว
รู้จักแน่ครับ
ครับผมศิลปินท่านต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ไม้พิรมพร
ไม้พิรมพ ร
ครับ